สวัสดีครับผมนายทินกร ทะชฎาครับ นักศึกษาชั้นปีที่ 1ครับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศึกษานะครับสาขาสังคมศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ความรู้น้องๆในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะครับในเรื่องความขัดแย้งกับทฤษฎีนะครับเชิญน้องๆรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ความขัดแย้งนะครับการทะเลาะวิวาทนะครับหรือการทะเลาะเบาะแว้งนะครับก็คงได้กันยินกันมาบ่อยๆนะครับก็เห็นจนชินตานะครับไม่ว่าจะสังคมที่ไหนหรือแห่งหนใดนะครับก็จะมีความแตกแยกอยู่เสมอนะครับจนนำไปสู่ความขัดแย้งได้นะครับ ความขัดแย้งนะครับหมายถึง ความไม่ลงรอยกันไม่ยอมทำตามกันและยังมีความต้านทานต่อกันครับนี่คือความหมายตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตนะครับ แต่อีกความหมายหนึ่งความขัดแย้งนะครับตามพจนานุกรมของเว็บสเตอร์ของพจนานุกรมดังในสหรัฐอเมริกาครับกล่าวว่าความขัดแย้งนะครับหรือ conflict นะครับมาจากรากศัพท์ภาษาลาตินครับซึ่งแปลว่าการต่อสู้นะครับ fight นะครับหมายถึงการทำสงครามการไม่ลงรอยกันหรือการเข้ากันไม่ได้นะครับมีความคัดค้านซึ่งกันและกันครับ และความขัดแย้งนะครับถ้าดูเผินๆก็อาจจะไม่มีหลักการอะไรหรือ ทฤษฎีใดๆมากมายนะครับแต่ถ้าศึกษาเข้าไปอย่างลึกๆนะครับก็จะเจอนักทฤษฎีหลายๆคนนะครับได้ให้ความคิดและครับหลักการทฤษฎีไว้มากมายนะครับแต่วันนี้ผมจะมายกตัวอย่างหนึ่งคนหลักๆนะครับให้ฟังนะครับวันนี้ ครับจอร์จ ซิมเมลนะครับซิมเมลเกิดที่กรุงเบอร์ลินนะครับเขาเกิดในตระกูลที่ใหญ่โตนะครับเป็นพ่อค้าที่มั่งคั่งนะครับแต่เหตุการณ์นั้นก็พลิกเปลี่ยนนะครับพ่อของซิมเมลนะครับได้เสียชีวิตนะครับทำให้ซิมเมลครับเขาได้เปลี่ยนไปนะครับโดยที่เขาก็ได้รับมรดกนะครับจากครอบครัวนะครับทำให้เขามีทุนการศึกษานี่ที่จะสามารถศึกษาไปได้ตลอดชีวิตนะครับ แต่ซิมเมลนะครับก็ได้เลือกศึกษาวิชาปรัชญาและประวัติศาสตร์นะครับที่มหาลัยที่กรุงเบอร์ลินนะครับหลังจากเขาจบการศึกษานะครับเขาได้รับปริญญานะครับเขาก็ได้สอนวิชาปรัชญาจิตวิทยาครับและสังคมวิทยานะครับ และข้อเสนอเชิงทฤษฎีของจอร์จ ซิมเมลนะครับซิมเมลได้กล่าวไว้ว่านะครับความขัดแย้งนะครับเป็นปฏิสัมพันธ์ในรูปแบบหนึ่งนะครับเกิดขึ้นได้กับกลุ่มสมาชิกที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันครับ โดยขัดแย้งนะครับเป็นเหตุเป็นผลนะครับที่เกิดจากการที่เรารู้สึกเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากเกินไปนะครับทำให้เกิดความขัดแย้งครับนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของสังคมนะครับคือความกลมเกลียวนะครับ ภายในกลุ่มแต่ความกลมเกลียวภายในกลุ่มเนี่ยครับก็ จะเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งได้อีกด้วยครับ และซิมเมลนะครับก็มีความเห็นว่าความขัดแย้งนะครับเป็นสิ่งที่เก่าแก่นะครับและหลีกเลี่ยงไม่พ้นของทุกสังคมนะครับก็จะมี ความขัดแย้งนะครับซึ่งเห็นด้วยเหมือนคาร์ล มาร์กนะครับ ซิมเมลก็ได้กล่าวว่า องค์ประกอบนะครับทางสังคมนะครับกระบวนการแตกแยกนะครับมี2ประเภทนะครับคือกระบวนการก่อความสัมพันธ์นะครับและกระบวนการแตกแยกนะครับ วันนี้ผมก็จะมายกทฤษฎีของจอร์จซิมเมลนะครับไว้หลักๆนะครับก็คือ ความเครียดนะครับความเครียดของความขัดแย้งนะครับ ซิมเมลได้กล่าวไว้ว่า1นะครับยิ่ง2ฝ่ายนะครับแย้งกันมากเพียงใดผูกพันกันมากเพียงใดความขัดแย้งจะมีความเครียดมากขึ้นครับ2ครับกลุ่มบุคคลเป็นกลุ่มเดียวกันยิ่งมีความเครียดที่มากขึ้นนะครับเมื่อเกิดความขัดแย้ง3ครับความขัดแย้งนะครับเกี่ยวกับความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของกลุ่มนะครับความขัดแย้งยิ่งมีความเครียดก็จะยิ่งมีความเครียดมากขึ้นนะครับ และ4นะครับยิ่งคู่กรณีนะครับปองดองกันมามากเพียงใดนะครับและปล่อยให้อยู่ห่างกันนะครับความเครียดก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นครับ และซิมเมลนะครับก็ได้แบ่งหน้าที่ของความสัมพันธ์ต่อสังคมไว้ว่าหน้าที่ของสัมพันธ์ของความสังคมนะครับก็คือ1นะครับความขัดแย้งครับมีความเครียดมากเพียงใดนะครับเกี่ยวกับการเป็นอันหนึ่งอันเดียวของภายในกลุ่มองค์กรมากเพียงใดนะครับก็จะมีคู่กรณีมากขึ้นเท่านั้นนะครับ2ครับความขัดแย้งครับมีความเครียดมากเพียงใดนะครับเกิดการบูรณาการระหว่างกลุ่มน้อยลงเพียงใดนะครับ กลุ่มที่ขัดแย้งครับก็ยิ่งมีการรวมอำนาจมากขึ้นเกิดการสร้างศูนย์กลางมากขึ้นนะครับ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นทฤษฎีของจอร์จ ซิมเมลนะครับที่ผม ยกมาเบื้องต้นนะครับแค่บางส่วนนะครับ และเมื่อฟังผมมาทั้งหมดแล้วครับน้องๆก็อาจจะคิดออกหรือไม่ออกว่าความขัดแย้งนั้นใกล้ตัวเราหรือไม่นะครับแต่ถ้ายังนึกไม่ออกนะครับผมก็จะยกตัวอย่างถึง2ประเทศที่มีความกระแสในช่วงนี้นะครับ เพื่อเป็นเหตุการณ์ตัวอย่างนะครับ สหรัฐกับอัฟกานิสถานนะครับถ้าจะพูดถึงความขัดแย้งนะครับก็2ประเทศนี้ครับมีความขัดแย้งมานานมากกว่า20ปีนะครับก็คงต้องเล่านึกย้อนไปที่เหตุการณ์ชนวนเหตุนะครับเมื่อ20ปีก่อนนะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์9/11นะครับ ในเมื่อวันที่ 11 กันยายน พ.ศ. 2544 นะครับในเช้าวันนั้นครับผู้ก่อการร้าย 19 คนนะครับจากกลุ่มอิสลามอัลกออิดะห์นะครับ ก็ได้จี้ปล้นอากาศยานนั่นก็คือเครื่องบินนะครับทั้งหมด 4 ลำนะครับ2 ลำนะครับจี้ไป พุ่งชนตึก World Trade นะครับ2ตึกนะครับแล้วก็อีกลำหนึ่งนะครับ พุ่งชนอาคารเพนตากอนของสหรัฐนะครับ และลำที่4นะครับก็ ตกที่ทุ่งครับ ที่รัฐเพนซิลเวเนียนะครับ จริงๆแล้วเป้าหมายของที่เครื่องบินลำที่4นะครับก็คือจะไปพุ่งชนอาคารรัฐสภานะครับแต่เกิดเหตุการณ์ ขัดขืนภายในเครื่องบินนะครับทำให้เครื่องบินตกก่อนนะครับ หลังจากเหตุการณ์นั้นครับมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 3,000 คนนะครับแล้วก็ไม่มีผู้มีชีวิตรอดจากเครื่องบินทั้ง4ลำเลยแม้แต่คนเดียวครับ และหลังจากนั้นนะครับเพียง 7 วันนะครับประธานาธิบดีในสมัยนั้นนะครับจอร์จ W. บุชนะครับประกาศตามล่าตัวโอซามาบินลาเดนนะครับหัวหน้ากลุ่มอัลกออิดะห์นะครับที่กบดานอยู่ประเทศอัฟกานิสถานนะครับ ต่อมานะครับในปีเดียวกันนะครับ 2544 นะครับกองทัพสหรัฐนะครับและก็พันธมิตรองค์การนาโต้นะครับประกาศสงครามกับผู้ก่อการร้ายนะครับพร้อมเริ่มบุกโจมตีนะครับฐานที่มั่นต่างๆของกลุ่มตาลิบันนะครับ และหลังจากเหตุการณ์ในวันครั้งนั้นนะครับวันที่ 24 ตุลาคม 2547 นะครับบินลาเดนครับก็ได้ปล่อยคลิปนะครับโต้แย้งออกมาว่า เขาเนี่ยครับเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดในของเหตุการณ์ในวันนะครับ แล้วก็ปี 2548 นะครับกลุ่มตาลิบันนะครับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งนะครับพร้อมเปลี่ยนวิธีการต่อสู้นะครับจากวิธีเดิมนะครับเปลี่ยนเป็นวิธีระเบิดพลีชีพนะครับ และปี 2550 นะครับกองทัพสหรัฐนะครับได้ประกาศว่าได้สังหาร มุลลออับดุลเลาะห์นะครับผู้นำตาลิบันได้ที่อัฟกานิสถานแล้ว และในยุคประธานาธิบดีบารักโอบามานะครับปี 2552 นะครับ บารักโอบามาได้สั่งเพิ่มกำลังทหารนะครับเป็น 68,000 นายครับ และ 2554 นะครับโอบามาก็ได้ประกาศอีกครั้งโดยการลดกำลังทหารนะครับจาก 100,000 นะครับที่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆลดลงเหลือเพียง 30,000 นายเพียงเท่านั้นครับ และวันที่ 1 พฤษภาคม 2554 นะครับ ในรัฐบาลของ บารักโอบามานะครับได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าได้สังหารโอซามาบินลาเดนได้แล้วนะครับที่ปากีสถานครับ 2556 ครับพันธมิตรองค์การนาโต้นะครับทั้งหมดที่ได้เข้า กำลังทหารไปก่อนนั้นนะครับได้ถอนออกมาทั้งหมดเลยครับแต่ยังมีการช่วยเหลือในการฝึกซ้อมเตรียมรบให้กับรัฐบาลอัฟกานิสถานอยู่ครับ และ 2559 นะครับสหรัฐนำเครื่องบินนะครับไปทิ้งระเบิดที่ อัฟกานิสถานครับโดยเป้าหมายคือทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มไอซิสนะครับ 2562 ครับเริ่มมีการเจรจาสันติภาพเกิดขึ้นกันอีกรอบนะครับผม และปี 2563 ครับ 29 กุมภาพันธ์นะครับได้เกิดการบรรลุข้อตกลงครับสันติภาพกับกลุ่มตาลิบันนะครับโดยลงนามบรรลุข้อตกลงที่ ประเทศกาตาร์นะครับแต่หลังจากนั้นไม่นานครับ 4 มีนาครับ 2563 นะกลุ่มตาลิบันก็ละเมิดข้อตกลงนะครับกับสหรัฐนะครับโดยสหรัฐก็ตอบโต้ด้วยการโจมตีทางอากาศเช่นเคยนะครับ และปี 2563 นะครับพฤศจิกายนนะครับสหรัฐก็เริ่มสั่งลดกำลังทหารลดลงเรื่อยๆจนเหลือ 2,500 นายครับ จนมาถึงวันที่ 14 เมษายนนะครับ ประธานาธิบดีคนปัจจุบันนะครับ โจไบเดนนะครับ ประกาศถอนกำลังอย่างเป็นทางการทั้งหมดนะครับ ออกจากอัฟกานิสถานนะครับ โดยเริ่มถอนกำลังตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมครับ จนถึงวันที่ 11 กันยายนนะครับ จนถอนออกแล้วหมดไม่เหลือแม้แต่คนเดียวเลยนะครับ หลังจากเหตุการณ์ถอนกำลังแล้วครับ ก็เกิด ให้กลุ่มตาลิบันนะครับลุกฮือขึ้นมายึดเมืองต่างๆสำเร็จและอย่างรวดไวครับ แล้วก็จนจัดตั้งรัฐบาลตัวเองขึ้นมานะครับ พร้อมทั้งใช้กฎหมายอิสลามเป็นหลักครับ แต่หลังจากเหตุการณ์นั้นเรื่อยมานะครับก็ยังมีการกระทบกระทั่งกันระหว่างสองประเทศนี้อยู่บ้างนะครับ จากเหตุการณ์ที่ผมยกมาตัวอย่างนะครับ ก็จะเข้ากับทฤษฎีของจอร์จ ซิมเมลนะครับ เช่น ยิ่งการมีความขัดแย้งมากที่ไรนะครับ ความเครียดก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับ ยิ่ง เกิดการคุกคามเท่าไหร่ครับ ความขัดแย้งมีความเครียดเท่าไหร่ แล้วก็มีระยะเวลานานเท่าไหร่ ผสมกันเท่านั้นก็จะทำให้ความเครียดนั้นคงทนถาวรมากขึ้นครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายที่เข้ากับทฤษฎีจอร์จ ซิมเมลนะครับ ก็คือยิ่งความขัดแย้งมีความเครียดมากเพียงใดนะครับ และเกิดการบูรณาการระหว่างกลุ่มนะครับ น้อยเพียงใด กลุ่มนั้นก็จะเกิดการรวมอำนาจนะครับ ก็จะเกิดคู่กรณีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต้องขอขอบคุณแหล่งอ้างอิงข้อมูลนะครับ ทั้งในหนังสือเรียนและเอกสารประกอบการเรียนรายวิชาหลักสังคมวิทยาของอาจารย์ชวิตาตันติมาลานะครับ แล้วก็ขอบคุณเนื้อหาและภาพอินโฟกราฟิกไทม์ไลน์เหตุการณ์สหรัฐอเมริกากับอัฟกานิสถานจากเพจประชาไทด้วยนะครับ ถ้าน้องๆคนไหนอยากจะชมภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ 911 นะครับ สามารถ รับชมเรื่องที่ผมขึ้นโปสเตอร์หนังได้เลยนะครับ เป็นภาพยนตร์ที่สร้างจากเรื่องจริงและเก็บรายละเอียดได้ดีมากนะครับ ขอขอบคุณครับ